แอนฟิล แอนฟิลกินข้าวไหม กินไหมกินข้าวโอ้อ้าปากรอเลยอุ้ยเบาๆครับ ใจเย็น แอนฟิลกินข้าวไหม กินยังอิ่มยัง อิ่มยัง กินไหม กินข้าวครับ กินเก่งกินเก่ง กินทั้งวัน อิ่มยัง อิ่มหรือยังครับ กินข้าวไหม อิ่มยัง อิ่มยังครับ ก็จะป้อนมันข้างๆนะครับกลัวไม้จิ้มฟันจะจิ้ม อิ่มหรือยังครับ อิ่มยังอ่ะอีกลูกหนึ่ง พอแล้วนะ อ่ะไม่สุดท้ายพอละ กินเยอะ อ่ะแอนฟิล ไม่สุดท้ายแล้ว กินไหมอิ่มยัง พอ อิ่ม ก็จะเปิดไฟกกให้นะครับ อันนี้วันที่ สองละ